I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อของ อุลตร้าแมน Another Verse บทถัดไปที่เป็นการคุยมโนเล่นๆนะครับ ถึง leak ที่เกี่ยวข้องกับตัวของอุลตร้าแมนไกอาและอุลตร้าแมนอากูนั่นเองครับ ว่าตัวของไกอากับอากูนั้นอาจจะมาในบทถัดไปนั่นเองในการดำเนินเรื่องของ อุลตร้าแมน Another Verse เนี่ยจะมีการปล่อยตัวละครที่เป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องอยู่สองตัวด้วยกัน ซึ่งในตัวของบทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของอุลตร้าแมนทีก้าและอุลตร้าแมนซีโร่ครับ ในขณะที่บทที่สองเนี่ยมีการปล่อยถึงตัวละครที่เป็นผู้นำมาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัวของอุลตร้าแมนเน็กซัสที่เราได้เคยทำ leak ไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าอีกตัวล่ะอีกตัวจะเป็นอะไร ซึ่งให้เดาเล่นๆ น่าจะเป็นไกอานะครับ อันนี้เป็นแค่การมโนส่วนตัวนะ ใครอยากจะมโนก็จัดไปครับผม อันนี้จะเป็นแค่การมโนส่วนตัวของพี่เท่านั้น อันดับแรกเลยก็คือมีการปล่อย leak ของไกอากับอากูออกมาเยอะเกินเหตุ คือมันมีการปล่อย leak ของตัวละครอื่นๆที่อยู่ในเกม B Ultra มาเหมือนกันครับ แต่ว่าไกอากับอากูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยนึง รวมไปถึงในตัวของหนังสือเล่มใหม่ตัวของหน้าหนังสือนะครับ มีการปล่อยตัวของอากูมาเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของหน้าหนังสือนั้น ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยว่าทำไมต้องเอาอากูเข้าไปอยู่ในนั้นวะ ตัวอื่นมีเยอะแยะไม่เห็นจะเอาไป เออ ตัวเน็กซัสที่เป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเอาเข้าไปอยู่ในหน้าหนังสือเลย กลับเอาอากูเข้าไปอยู่ในหน้าหนังสือนั่นแทนซะอย่างนั้น นั่นคือจุดสังเกตจุดแรก จุดสังเกตจุดที่สองก็คือในตัวของเนื้อหาภายในหนังสือครับ มีการปล่อยรูปของตัวอากูแล้วรูปนั้นเนี่ยมันเหมือนรูปประกอบของเวอร์ชั่นนิยายเลยครับ ตัวของ Another Verse เนี่ยมันจะมีนิยายแล้วมีรูปประกอบมาโดยตลอดเลยเว้ย แล้วรูปประกอบพวกนั้นมันก็เป็นรูปเนื้อหาในตัวของนิยายนั่นแหละ แล้วอากูทำไมถึงมีรูปที่คล้ายคลึงกันมากเลย บทถัดไปนอกเหนือจาก Nexus แล้วอาจจะมีไกอากับอากูมาก็เป็นไปได้ครับ รวมไปถึงในปีนี้เนี่ยยังเป็นปีที่เกี่ยวข้องกับ New Gen ของไกอาอีกด้วยถูกไหมอ่ามี New Gen ของไกอา ภาพประกอบของในตัวหนังสือเนี่ยยังมีการพูดถึงไกอากับอากูที่อยู่ในเวอร์ชั่นเกม B Ultra อีกด้วยนะครับ มันพูดถึงไกอากับอากูบ่อยเกินเหตุเลย จนคิดได้ว่านอกเหนือจาก Nexus แล้วอาจจะมีไกอากับอากูมาก็เป็นไปได้ Nexus เนี่ยมีการตัดออกไปก่อนเพราะว่า Nexus เนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ามันคือตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลัก รวมไปถึง Nexus เนี่ยมีการปูเนื้อหาของเจ้าตัวตั้งแต่ในเวอร์ชันของนิยายแล้ว ในขณะที่ไกอากับอากูเนี่ยยังไม่เคยมีการปูทางของตัวนิยายมาก่อนเลย แต่กลับมีการปล่อยจุดนี้ออกมาเยอะเกินเหตุเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าเอ่ยมโนเล่นๆนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปพูดถึง leak ของตัวไกอากับอากูที่มีการปล่อยออกมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นการพูดถึงชุดอุลตร้าแมนสูทของทั้งสองคนนี้ครับ อันดับแรกก็คืออุลตร้าแมนสูทไกอาก่อน อุลตร้าแมนสูตรไกอาเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันฮักบัสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยมีการยืนยันแล้วนะครับว่ามันคือ Supreme Version นั่นเอง และในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยยังได้มีการเขียนว่าตัวของชุดสูทไกอานั้นเป็นชุดที่พัฒนาจนถึงจุดสูงสุดของมันแล้ว แล้วก่อนที่จะเป็นจุดสูงสุดของมันในฟอร์มที่สามเนี่ยยังมีฟอร์มที่หนึ่งกับฟอร์มที่สองอีกด้วย โดยฟอร์มที่หนึ่งจะเรียกกันว่า วี วัน และฟอร์มที่สองจะเรียกกันว่า วี ทู ซึ่งไกอาก็จะเหมือนกับเวอร์ชั่นของโทคุเลยครับที่จะเป็น วี วัน วี ทู แล้วก็มาเป็น Supreme นั่นเอง ชุดเกราะของไกอานั้นจะเป็นเกราะที่มีพลังในการป้องกันที่สูง และมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก โดยอาวุธหลักของเจ้าตัวก็คือหมัดทั้งสองข้างนั่นเองครับ หมัดทั้งสองข้างนั้นมีพลังอำนาจในการต่อยดอกเดียวตึกพังได้นั่นเอง แล้วก็ยังสามารถทำคลื่นกระแทกที่เรียกกันว่าคลื่น shock wave คล้ายคลึงกับพวกฮักได้อีกด้วยครับ นั่นคือความสามารถในการต่อสู้หลักของตัวไกอา และไกอาเนี่ยยังจะมีอาวุธที่เป็นบูมเมอแรงขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งจะเรียกกันว่า Shining Blade ตามชื่อเดียวกันกับตัวของฉบับโทคุ ที่ไกอาเนี่ยจะมีการปล่อยพลังงานออกมาเป็นท่าไม้ตาย จะเรียกกันว่า Shining Blade เป็นท่าบูมเมอแรงครับ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ท่าแต่มันเอามาเป็นอาวุธนั่นเอง อาวุธ Shining Blade ของไกอานั้นใช้เป็นอาวุธดาบ แล้วก็เป็นบูมเมอแรงที่ใช้ในการปาออกไปเป็นกายภาพ แต่ว่าสามารถที่จะส่งพลังงานจากตัวเครื่องเข้าสู่ตัวของอาวุธ ให้กลายเป็นการโจมตีแบบพลังงานได้ด้วยครับ นั่นคือฤทธิ์ของไกอาที่มีการปล่อยออกมา ต่อไปคือของอากูครับ อากูเนี่ยปล่อยออกมาให้สอดคล้องกับไกอาเป็นอย่างมากเลย โดยอากูนั้นได้มีการบอกว่าชุดอุลตร้าแมนสูตรอากูเป็นชุดอุลตร้าแมนสุดลึกลับที่อยู่ในโลกเดียวกันกับไกอาครับเป็นไปได้ไหมว่าตัวของไกอากับอากูนั้นเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากจักรวาลอื่น คล้ายคลึงกับทีก้าที่เป็นอุลตร้าแมนที่มาจากจักรวาลอื่น แล้วเข้าสู่จักรวาลของ ยู เอ ยู ชุดสูทอากูในปัจจุบันนั้นจะเรียกกันว่า วี ทู หรือว่าเวอร์ชันสอง แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวใช้ชุดสูท วี วัน หรือว่าเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งนี่ก็จะคล้ายคลึงกับตัวของฉบับโทคุเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นตัวยืนยันเลยว่าชุดอากูที่เราเห็นกันในเวอร์ชันเกมนั้นคือ วี ทู นั่นเอง ตัวของอากูจะมีอาวุธประจำตัวจะเรียกกันว่าอากูเซเบอร์ซึ่งจะเป็นดาบที่สามารถยืดออกไปเป็นแส้ได้ครับ อาวุธดาบของอากูก็จะคล้ายคลึงกับบูมเมอแรงของไกอาครับที่จะเป็นอาวุธกายภาพ แต่ก็สามารถที่จะส่งพลังงานของตัวเครื่องเข้าสู่ตัวอาวุธเพื่อเป็นการโจมตีพลังงานได้ รูปแบบการต่อสู้ของอากูคือการที่ใช้แส้ดึงศัตรูเข้าหาตัว และเปลี่ยนให้กลายเป็นโหมดดาบเพื่อฟันในการโจมตีระยะประชิดนั่นเอง ไอ้สองหน่อนี่ระยะประชิดทั้งคู่เลยนั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้ครับของริกอากูกับไกอาที่มีการปล่อยออกมานั่นเอง รายละเอียดก็อย่างที่เราเห็นครับว่าไกอากับอากูนั้นน่าจะเป็นอุลตร้าแมนสูตรจากอีกโลกหนึ่งแล้วพวกนี้เนี่ยทำการอัปเกรดชุดจนถึงจุดสูงสุดแล้ว แล้วค่อยน่าจะมาที่โลกของชินจิโร่เรายังรู้อีกด้วยว่าชุดของพวกนี้มีเวอร์ชั่น วี วัน กับ วี ทู อยู่จริง ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเอาจุดนี้มาขายของเนี่ยมันสามารถเอาชุด วี วัน กับ วี ทู มาขายเป็นโม แล้วก็ยังสามารถที่จะเอาลงเวอร์ชั่นเกมได้อีกด้วยอะนะ ก็จัดไปครับ ถ้าเกิดว่าทีมงานมันอยากจะขายอะนะ มันก็ควรจะทำ ยิ่งเวอร์ชันเกมเนี่ยตัวละครใหม่ๆยังไม่ได้โผล่มาเลยเนี่ย ก็ควรจะเอาไอ้พวกนี้เข้าเกมด้วยมันก็ดีเหมือนกันอะนะ ตัวของหนังสือที่จะมีการปล่อยออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ใช้ในการโปรโมทนะครับ ซึ่งจะเป็นหนังสือที่สรุปเนื้อหาของฉบับเวอร์ชันนิยาย แล้วก็จะมีการโปรโมทของตัวเวอร์ชันเกมด้วย มันเป็นการปูทางให้นั่นแหละ สุดท้ายนี้ก็เหลือแต่แค่รอตัวนิยายบทถัดไปออกเท่านั้นครับว่าระหว่างบทถัดไปที่ตัวของ Nexus นั้นเป็นคนดำเนินเนื้อเรื่องนั้น จะมีตัวของไกอากับอากูสอดแทรกมาอยู่ในเนื้อหาหรือเปล่า ซึ่งมันคือการปูทาง ถ้าเกิดว่ามีก็ชัดเจนเลยว่าตัวที่มาตัวต่อไป หลังจากตัวของ Nexus ก็ต้องเป็นไกอากับอากูอย่างแน่นอน anime HIME ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。